สวัสดีทักทายพี่น้อง FC เบนซ์เทพบอลทุกท่านครับ ขอปรบมือให้ผลงานตัวเองกันหน่อยครับปัตติโถ มันช่างยอดเยี่ยมและเยี่ยมยอดจริงๆกับผลประกอบการในค่ำคืนที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นหน้าคลิปหน้าช่องที่วางไว้ให้บวกกับผลประกอบการในครอบครัวในหมู่บ้านเมื่อวานนี้อย่างนี้ครับสุดยอดและยอดเยี่ยมสุดๆครับอ่ะก่อนที่เราจะมาว่ากันในกลางสัปดาห์วันพุธที่ 13 สิงหาคม 2568 ครับเท่าที่ไล่เลียงดูโปรแกรมฟุตบอลวันนี้แล้วยังน่าสนใจและน่าเลือกเชียร์กันเหมือนเช่นเคยครับมาสรุปผลงานเมื่อวานนี้กันหน่อยครับสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่ตามกันไป ยินดีและดีใจกับทุกท่านครับหน้าช่องเมื่อวานนี้เบนซ์คัดสรรและวางไว้ให้3ทีมเน้นแต่เข้มเข้มบินบินมาทั้ง3ไม่ว่าจะเป็นทางเฟเนบาเช่โคเปเฮเกนและเบนฟิก้าครับสวยจัดๆและสวยมากๆครับยังไม่หมดแค่นั้นครับในหน้าชิปในหน้าช่องยังแตกยังฟินขนาดนี้ในครอบครัวที่เบนซ์ได้จัดวางแนวทางฟุตบอลดีๆให้จะไปเหลืออะไรล่ะครับตัวซุปเปอร์ VIP เน้นการันตีในแต่ละวันแตก2ตัวบวกกับชุดอัลบั้ม3และก็ชุดอัลบั้ม6ครับดีอกดีใจและยินดีกับทุกท่านที่ตามเบนซ์เทพบอลกันไปด้วยครับนี่แหละครับแนวทางฟุตบอลดีๆที่เบนซ์คัดสรรมาให้ด้วยใจและผลงานอันยอดเยี่ยมแบบนี้สำหรับท่านใดที่กำลังติดตามอยู่นะตอนนี้ในหน้าคลิปในหน้าช่องอย่างเดียวอยากให้ทุกท่านครับเปิดใจและตามเข้ามาอยู่ในครอบครัวฟุตบอลของเบนซ์เทพบอลเบนซ์อยากจะบอกไว้แบบนี้ครับว่านี่คือครอบครัวฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทยณตอนนี้และนี่คือครอบครัวฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยณตอนนี้เปิดใจและตามเข้ามาครับพี่น้อง FC เบนซ์เทพบอลทุกท่านครับง่ายนิดเดียวครับช่องทางเข้าครอบครัวช่องทางเข้าบ้านปัดขวาเข้าไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์เบนซ์เขียนไปให้แบบชัดเจนแล้วเพียงเสียเวลานิดนึงอ่านคำบรรยายใต้รูปโปรไฟล์และทุกท่านจะเจอช่องทางเข้าครอบครัวของเบนซ์เทพบอลส่วนพี่ยูแอปแดงเพิ่มเติมตรงนี้ขึ้นให้แบบชัดเจนแอดเพิ่มเพื่อนและก็ทักกันเข้ามาได้เลยย้ำเหมือนเช่นเคยครับว่าเข้าครอบครัวฟุตบอลเบนซ์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้ครับด้วยโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นบิ๊กแมตช์ในค่ำคืนนี้ที่น่าดูมากๆอย่างแชมป์ชนแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพบวกกับคาราบาวคัพอังกฤษยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกและลีกอื่นๆอีกมากมายที่น่าสนใจไม่ให้รอช้าเบนขอเปิดกล่องเปิดหัวคู่แรกที่น่าสนใจกันก่อนขอโฟกัสที่นัดชิงซุปเปอร์คัพนะครับผมแชมป์ชนแชมป์แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกณปีที่แล้วเจอกับแชมป์ยูโรปาลีกณปีที่แล้วคู่นี้คิกออฟเวลา 2:00 ตรงครับแข่งที่ อิตาลีนะครับสนามเมดไลฟ์สเตเดียมจะเป็นทางแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงครับจะเจอกับทางท็อปแฮมฮอตสเปอร์แชมป์ยูฟ่าแชมป์ยูโรปาลีกณปีที่แล้วก่อนเกมเขายกให้กับปารีสครับภายใต้การทำทีมของหลุยส์อิเนเก้วันนี้ด้วยโจทย์และแนวต้านเปิดมา เหนือกว่าสเปอร์เยอะพอประมาณครับคือวันนี้ใน 90 นาทีปารีสต้องบังคับชนะด้วยสกอร์ห่างถึง 2 ประตูค่อยจะยิ้มหวานๆและเฮเต็มๆเท่าที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไปไม่ว่าจะเป็นโจทย์แนวต้านที่เปิดมาบวกกับกระแสต่างประเทศสำหรับฟุตบอลคู่นี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงครับวัดกันด้วยเกรดฟุตบอลนะครับความเขาเรียกว่าด้วยแท็กติกบวกกับนักเตะที่เล่นกันมานานเบนมองว่าปารีสแซงต์แชร์แมงดูเหนือกว่าแบบชัดเจนครับเพราะถ้าเรามามองในทางของฝั่งสเปอร์ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงเยอะณฤดูกาลนี้ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดบริหารบวกกับกุนซือนะครับจากอังเก้โปเตโตคูเปลี่ยนมาเป็นโทมัสแฟรงค์ที่เคยคุมเบรนท์ฟอร์ดมาณฤดูกาลที่แล้ววัดกันด้วยคุณภาพโค้ชแล้วยังมองว่าเป็นหลุยส์อิเนเก้ที่มีแท็กติกที่เหนือกว่าแล้วตัวนักเตะวันนี้เชื่อว่าตัวหลักๆน่าจะมากันครบแล้วนะครับสามประสานแดนหน้าของปารีสแซงต์แชร์แมงอย่างเดมเบเล่ดูเอคารัสเคเลียบวกกับ3กองกลางระดับโลกอย่างทางเนเวสวิตินยา ฟาเบียนลูอิสอย่างนี้นะครับเชื่อว่าทั้งแดนกลางแดนหน้าบวกกับคุณภาพเกมรับจะเป็นทางปารีสที่ดูเหนือกว่าชัดเจนวันนี้แน่น้อยเบนเชื่อว่าปารีสจะคว้าแชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพไปครอบครองและรอลุ้นประตูที่2เพื่อจะยิ้มหวานๆและเฮเต็มๆสำหรับฟุตบอลคู่แรกเบนแนะนำให้เชียร์ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงสวยจะจัดและสวยมากๆครับส่วนคู่ที่2ขอขยับมาดูอีกหนึ่งบอลถ้วยที่น่าสนใจคือคาราบาวคัพอังกฤษรอบคัดเลือกครับ วันนี้คาราบาวคัพมีอยู่ 5 คู่ขอโฟกัสคู่นี้ก็แล้วกันครับคิกออฟเวลา 01:45 น.จะเป็นจ่าฝูงอย่างฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์จากลีกวันอังกฤษวันนี้จะเปิดถิ่นฐานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ครับ คู่นี้ก่อนเกมถ้า วัดกันด้วยโจทย์และแนวต้านที่เปิดมาเขายกให้กับเลสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้การออกมาเป็นเกมเยือนเปิดโจทย์มาเหนือกว่าอยู่เล็กน้อยเท่านั้นแต่โดยภาพรวมแล้วแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่โอเวอร์สกอร์เต็มเวลานะครับเบนมองว่าด้วยคุณภาพเกมรุกเกมรับของทั้งสองทีมค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมมากการันตีจบ 90 นาทีมี 3 ประตูให้รับชมครับคือย้อนกลับไป Head to Head ที่เจอกันครับในปี 23 2024 ในการที่เจอกันในบ้านเลสเตอร์แบบนี้เลสเตอร์ชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ไป 4-1 โดยภาพรวมแล้วนะครับด้วยคุณภาพเกมรุกและคุณภาพเกมรับของทางฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับในช่วงออกสตาร์ทลีกวันผลงานยอดเยี่ยมมากครับ2เกมเก็บมาได้6แต้มเต็มณปัจจุบันหลังเป็นจ่าฝูงของลีกวันส่วนทางเลสเตอร์ซิตี้ครับการออกสตาร์ทในฤดูกาลนี้ในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับผลงานก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับเก็บมาได้3แต้มเหมือนกันครับเปิดบ้านเบียดชนะเชฟฟิลด์มาได้2-1ด้วยสถิติคุณภาพเกมรุกเกมรับทั้ง2ทีมบ่งชี้แบบนี้การันตีเชียร์ทั้งฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์และเชียร์ทั้งเลสเตอร์ซิตี้ให้ยิงกันเยอะๆก็เพียงพอการันตีจบ90นาทีมี3ประตูให้รับชมครับปิดท้ายขอไปโฟกัสที่ บอลถ้วยยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับอย่างอิสตันบูลบูคาเยียครับวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านตัวเองเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไวกิ้ง FK นะครับคู่นี้คิกออฟเวลา 23:00 น.นะครับอ่อนก่อนเกมเขายกให้กับอิสตันบูลบูคาเยียครับวันนี้ด้วยโจทย์ที่เปิดมาเหนือกว่าไวกิ้ง FK เล็กน้อยเท่านั้นคือวันนี้อิสตันบูลบูคาเยียต้องบังคับชนะสถานเดียวค่อยจะยิ้มหวานและเฮเต็มสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่อิสตันบูลบูคาเยียครับวันนี้กลับมาเล่นในบ้านตัวเองจะย้ำชัยเบียดชนะเป็นอย่างน้อยย้อนกลับไปในนัดแรกที่เจอกันในบ้านของไวกิ้ง FK ครับอิสตันบูลบูคาเยียกุมความได้เปรียบมาก่อนคือการบุกไปชนะมา3-1โดยภาพรวมแล้ววัดกันทั้งช่วงปรีซีซั่นและรอบคัดเลือกที่ผ่านมาผลงานของอิสตันบูลบูคาเยียดีมากๆครับ5เกมหลังสุดไม่แพ้ใครมาเลยแล้วมาเจอกับไวกิ้ง FK ณช่วงปัจจุบันผลงานค่อนข้างที่จะหลุดออกทะเลไปไกลวัดกันโดยภาพรวมนัดล่าสุดในลีกอาจจะชนะชาร์ตเดยอตมาก็ตามทีแต่ด้วยค่าสัมประสิทธิ์ลีกค่าสัมประสิทธิ์ทีมแล้วเบนยังมองว่าเป็นทางอิสตันบูลบูคาเยียที่ดูเหนือกว่าแนะนำเชียร์ที่อิสตันบูลบูคาเยียวันนี้จะเปิดบ้านเบียดชนะเป็นอย่างน้อยนี่คือ3ทีมเน้นที่น่าเชียร์ในหน้าชิปในหน้าช่องกันก่อนครับที่เหลือเพิ่มเติมเราเจอกันในบ้านยังย้ำอีกเช่นเคยครับ3ทีมนี้แยกเน้นทุกทีมการันตีกำไรครับจะประกอบไปด้วย ปารีสแซงต์แชร์แมง อิสตันบูลบูคาเยียและปิดท้ายที่สูงฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เจอกับเลสเตอร์ซิตี้ครับเดี๋ยวแนวทางตัวอื่นเราเจอกันในบ้านนะครับผมเราเจอกันในบ้านการันตีในบ้านหวานฉ่ำๆหม่ำจุกๆกันอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ขอให้พี่น้อง FC เบนเทบอลทุกท่านครับดูบอลให้มีความสุขดูบอลให้สนุกโชคดีทุกๆท่านทุกๆคนสวัสดีครับ